สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเรา เราจะมานับเพิ่มทีละสอง การนับเพิ่ม คือวิธีการบวกเข้า โดยเราจะบวกเข้าไปทีละสอง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันนะคะค่ะ ต่อไป การนับเพิ่มทีละสอง คือการบวกเข้าไปจำนวนสอง เราต้องเอามาบวกเพิ่มนะคะ ถ้าสมมติว่ากล่องอันแรกเรามีจำนวนสอง เด็กๆก็นับเพิ่มไปอีกค่ะ สองแล้วก็สาม สี่คำตอบของเราคือสี่ นับเพิ่มไปแบบนี้นะคะ มาดูจำนวนต่อไปกันค่ะ จำนวนแปด นับเพิ่มไปอีกสอง นับเพิ่มไปอีกสอง คือการบวกเข้าไปนะคะทีนี้ครูยิปก็จะนับต่อไปค่ะ แปด แล้วก็เก้า แล้วก็สิบ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ แบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อนี้จำนวนสิบสี่ นับเพิ่มไปอีกสอง มาดูซิว่าเราจะได้จำนวนเท่าไหร่ ใช้นิ้วมือสองนิ้วนะคะเด็กๆ ขีดคุณครูสองขีด แทนด้วยนิ้วมือเด็กๆนะคะ เด็กๆก็เอาสิบสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบสี่แล้วก็สิบห้า สิบหก สิบหกมีหนึ่งกับหก แบบนี้นะคะ ต่อไปนับจากจำนวนสิบหก ไปอีกสองค่ะ เอาสิบหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดมีหนึ่งกับแปด เก่งมากเลยค่ะ ทำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ กลับไปทบทวน นับเพิ่มทีละสองกัน เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ